ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับ เราข้ามไปเกาะล้านมา แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นเราจะไปตกหมึกกันครับ อ่าตกหมึกฝนพรำๆนี่ฮะ ให้วิวดูวิวก่อนนะครับ ของเราเรือออกประมาณห้าโมงตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งแล้ว นะครับ บริการตกหมึกนะตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับ เรามาที่นี่ครับ นี่คาเฟ่ตกหมึก ประมาณนี้ฮะ อันนี้เรือออก นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ นะครับ เขาอ่าคิดเป็นหัว หัวละสี่ร้อยบาท นะครับ หัวละสี่ร้อยบาทเหมาเลยแล้วก็มีคันเบ็ดให้มีอะไรให้ครบทุกอย่าง เราค่าไม่ตกอย่างเดียวแล้วมีบริการทำอาหารปลาหมึกให้ด้วย นะครับ เรือลอยลำอยู่ประมาณนู้นนะครับ อ่าเขาบอกว่านั่งเรือจากแหลมบริหายไปประมาณห้านาทีเอง ก็ไม่ไกลนะผมดูแล้วมันน่าจะประมาณนู้นแหละครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอเรือสักครู่ครับแล้วไปดูกันว่าเราจะได้ปลาหมึกกันสักเท่าไหร่ ได้เรื่องแล้วฮะ ขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวรู้กัน คุณคุณต้นฮะ คุณมีความมั่นใจขนาดไหนฮะในทริปนี้ครับ เดี๋ยวร้อยนะ วันนี้ถ้าเราไม่ได้ปลาหมึกเราก็กลับนะ โอเคฮะ ขึ้นเรือก่อน ถึงแล้วฮะแค่นี้เออ ถึงแล้วจ้า มีไฟแล้วมีไฟแล้ว นั่งเรือไม่ถึงห้านาทีครับ เสียวๆสบายมาก ครับ อ่า
วัดอุณหภูมิไปด้วยนะคะ
เจอ ครับ วัดอุณหภูมิหน่อยครับ โอเคใช้ไม่ได้ นี่ฮะ เริ่มตกแล้วครับ นั่งตรงไหนได้บ้างครับ
ตั้งได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกด้านนอก
กลายเป็นเบ็ดลาวตกปลาช่อนไปแล้ว โอ้โห ไอ้เรื่องการสร้างภาพเนี่ยขอให้บอกตรงนี้
ประมาณนี้เลยครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเบ็ดเบ็ดหายห้าร้อย เหยื่อหายห้าสิบบาทนะประมาณเนี้ย โอเคได้อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวหาทำเลลงเลย ไม่เสียเวลา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ได้ครับแต่ฝนมันตกก็เลยนั่งไม่สะดวก นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะลงมือกันเลยครับ เดี๋ยวก็รู้ <laughs> อ่า อ่า ง่ายๆนะฮะตกปลาหมึกบอกเลยฮะ
ปล่อยเหรอ
นั่งชิวๆกันดีกว่าสบายๆ ปึ๊บมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ คุณลูกค้าทั้งหลายที่ตกอยู่ข้างหน้า กรุณาฟังแป๊บหนึ่งนะครับข้างหน้าเราไม่ตกกันครับผม
ครับ อ่า
ถ้าตกข้างหน้าเดี๋ยวเป็ดขาดลูกค้าต้องไปเสียคืนห้าสิบบาทนะครับเพราะข้างหน้ามีเชือกสมอเรืออยู่ ตกข้างๆครับผมซ้ายขวาสองฝั่งด้านข้างตกได้หมดครับผมยกเว้นแถวหน้าแถวหน้า
ข้างๆนะครับ ง่ายๆเลยครับ ตีไหลกระเบื้องแล้วยังไม่เข้าเลย ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ไปลองพบข้ามอีกสักหน่อย คงจะได้เรื่องวันนี้ นี่ครับประมาณนี้ว้า <laughs> กินแล้วเป็นไงมันหนักๆใช่ไหม
ครับ มันมันดิ้นไหมลูกมันดิ้นไหม
อ๋อ
เหมือนมัน
หนักๆใช่ไหม
หนักหนักแล้วมันดิ้นดิ้น
เดี๋ยว
เห็นไหมไฟมันมาเขาเปิดไฟล่อปุ๊บได้เลย
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะ ขอใกล้ๆหน่อย นี่ฮะประมาณนี้ โอ้ว้า <laughs> ฝนตกนิดหน่อยฮะไม่หวั่นครับลุยต่อ ผักเลยพี่เลย เนี่ย ประมาณนี้เลยนะ ใส่กิ๊ก อ่า ของเรายังไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไร นี่ ประมาณนี้ครับตัวประมาณนี้แหละ ที่ตกในทะเลที่เขาได้กันที่เคยเห็นก็ประมาณนี้ฮะ ไม่ใหญ่กันอย่างนั้น ประมาณนี้ อันนี้เป็นปลาหมึกไข่ด้วยนะ แต่เขาบอกว่าตัวไม่ใหญ่ อืม สดอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม
ตัวบิ๊กเลยห้าร้อย
ที่ผมตกได้เมื่อกี้ใช่ไหม วันนี้เราได้น้อยหน่อยครับ ก็ตัวเดียวครับ แต่ก็โอเคฮะก็ยัง เขาบอกว่าปลาหมึกสดอ่ะ ต้องทำซาซิมิครับ
ก็ขอเพิ่มมา
จะประมาณนี้ นี่ หน้าตาดีเลย
สาวสาวสองคนก็ไม่พอแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะลองสักหน่อยครับ
ขอตะเกียบได้สองอันเนี่ย
ได้จ้ะ
อ่า เดี๋ยวจะลองสักหน่อย
อ้าวมาแล้วมาถึงเดี๋ยวจะมาไม่ถึงที่กัน
โอเค เดี๋ยวลองกันหน่อยครับ
อ๋อนี่เนี่ยโอ้โหยังยังมีช่องตัวใหญ่อยู่
ซาซิมิ ซาซิมิ
เดี๋ยวคนใช้คนละฝั่งกัน
ของแม่งจะได้
ประมาณนี้นะ
แม่งเป็นทางการมากเลยเยี่ยตัวเดียวเนี่ย
หนูใช้ซอสส้มหนูก็ได้
นี่แหละไม่ได้เอาไปเลย
เราขอกินแบบตูดๆมันก่อนดีกว่า
พี่มันยังกระตึ๊บอยู่เนี่ย
อ่า
อุ้ยวาซาบิด้วย
โอ้ยแม่งจะฟุ้งวันเนี้ย
อ่าไม่ไม่หรอกก็มึงละเลงก็แล้วอ่ะ
ขอนี่นิดนึงเว้ย ปลาหมึกสดๆจะเป็นยังไงครับ
เป็นอย่างนี้แหละครับ
อือหือ
มันก็อยู่ที่ว่าวาซาบิมันจะขนาดไหน
กรอบอย่างนี้เลย
มือนี่คือวาซาบิ
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าปลาหมึกสดสุดยอดงี้เองกรอบมาก บอกเลยตรงๆเลยว่าน่ากินกว่าปลาหมึกย่างเยอะครับ
โอ้
โอเคผ่านครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ไม่ได้สักตัวเลย แต่ก็เพลินๆดี นะครับ เขาก็ได้กันหลายคนครับเนี่ย บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ฮะ วันนี้ก็ได้ครับเนี่ย นี่ฮะ บรรยากาศโดยรอบ <laughs> ดูก็ตกก็เพลินดี เราตีหลายไม้แล้วไม่เข้าเลย ไงต้องเดินทางกลับแล้วครับ แพที่นี่ปิดสี่ทุ่ม นะครับประมาณนี้เรากลับเที่ยวสามทุ่มนะฮะ เดินทางกลับละเจอกันใหม่ อี พี หน้า